ลิลิน มานี่หน่อย เอากระดาษไปให้ป๊าเร็ว ลิลิน ลิลิน มานี่ มาหาแม่ก่อน อ่ะ อ่ะลูก ลิลิน อ่ะ ลิลิน เอานี่ไปให้ป๊าเช็ดให้เร็ว อ่ะ เอาไปให้ป๊าเช็ดให้ ไปให้ป๊าเช็ดให้ไป เช็ดจมูก เช็ดจมูก มีอะไรปะ มีอะไรติดไหม เออ เช็ดมือด้วย เช็ดมือด้วย